สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ สื่อผมไม่ได้กะให้สื่อถึงคนใดคนหนึ่งนะฮะจะสื่อเกี่ยวกับคนเล่นโปรเกมออนไลน์ต่างๆก็คือเกมพวกนี้นั่นเอง ก็วันนี้ก็เล่น Trail Runner อยู่ดีๆโอ้โหชัดเจนวับโอ้โหเข้าเส้นชัย โอ้พระเจ้าจอร์จ มันรับไม่ได้เลยเลยจอร์จเลย แบบว่า กูจะแบนมึง <laughs> ก็มีคำ พอเจอโปรปุ๊บในใจมันก็คิดคำถามขึ้นมาเลยว่า เอาข้อแรกก่อนนะฮะ สมมุติว่าคุณ กะว่าจะเล่นโปรแต่ในเงิน เกมคุณมีเงินอยู่ประมาณ 100,000 บาทเป็น point ที่หาได้จากการแข่งตามห้องต่างๆนะฮะ แล้วคุณเล่นโปรแล้วคุณโดนแบนขึ้นมาคุณจะเสียดายหรือเปล่า นี่ก็คือข้อหนึ่งนะฮะข้อ2สำหรับคนที่เติมเกมแล้วเล่นโปร คุณโดนแบนขึ้นมาคุณจะเสียดายหรือเปล่า สมมติคุณเติมไปประมาณ 1,000 บาทเนี่ยแล้วคุณโดนแบนขึ้นมา คุณจะเสียดายไหม นี่ก็คือคำถามนะฮะ เอาไปคิดดูแล้วเม้นซะ ช่วยกัน <laughs> เอาแบบว่า งดการใช้โปร จะทำให้สังคมเกมออนไลน์ดีขึ้น เอาละนะ ก็เป็นผมคิดคตินี้ได้นะฮะ สำหรับคนที่อยากจะเก่งก็ฝึกซะ เกม Trail Runner เนี่ยเมื่อก่อนผมก็เคยกากเกรียน แพ้ทีนึงเนี่ยโอ้ยโวยวายซะบ้านลั่นเลย แต่หลังๆเนี่ย ไม่โวยวายละเก่งละภูมิใจตัวเองละ โอเคนั่นก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้ว ก็ขอฝากไว้ว่า งดการใช้ อะไร เลิกซะเล่นโปรละมันไม่ดี สวัสดีครับ